สุดท้ายครับมาพลาดโดนยิงแบบว่าอุ้ยนึกสภาพผมไม่แน่ใจว่าปืนนั้นปืนอะไรน่าจะ เอ็ม สิบหก มั้งอย่างเงี้ยจ่อๆเหมือนอย่างเงี้ยแล้วปรึ๊ดปืนดีดขึ้นเลยนะ
ลาก ลากขึ้นอ่ะ
บืดกูนึกว่าเชี่ยไปแล้วแล้วมันนิ่งเลยเว้ย อางูนี่เห็นไหมว่าโกรธวิ่งเข้าไปซัดคือมันนิ่งเลยผมคิดว่า ไม่ น้องจะตายไม่ได้
อืม
เชี่ยน้องน่ารักน้องเท่
ทำท่า
เฮียใช้ธนูน้องจะตายไม่ได้จนสุดท้ายทุกคนเคลียร์ไอ้พระเอกเคลียร์จบเกมแล้ว
ไม่รับ
คานออกมา
ไม่รับ
มาหาอางูนี้ชอบมากชอบคนนี้มากคนนี้คือไอดอลคนนี้คือแบบว่าอูเท่สุดๆชอบไม่ไหวแล้ว เอานี้นะ อยู่ในซอย ถูกยิงปลื้นขึ้นมาขาด้วนเสียเลือดเยอะมากมึงเอาแรงจากไหนมาคานครับพี่ <laughs> แรงคานไม่พอหาเจอด้วย โอ้โห
เออ
เก่งเกินแล้วก็แบบมันน่ะ
เอออยู่ในซอยด้วย